แรกนะคะในการสมัครสอบตำรวจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เลือกอันแรกเลยนะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะเห็นคำว่าสมัครสอบเนาะ ข้างล่างนี้จะเป็นประกาศนะคะ กดที่สมัครสอบ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ เห็นไหม เราต้องอ่านประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะ ประกาศมาหลายวันแล้วนะคะ สอง กรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็สาม ชำระเงิน แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จ ใบสมัครนะคะ นี่ ดำเนินการคลิกที่นี่ นี่คำเตือน อย่ากดปุ่มใบสมัครนะคะ ควรตรวจสอบ เพราะว่าสมัครได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ชำระเงินเนาะ ก็มีจ่ายทางกรุงไทยเน็กได้นะคะ เป๋าตังได้ หรือว่าที่เคาน์เตอร์ก็ได้ แต่จะเตือนไว้ก่อนนะคะ คืนนี้กรุงไทยเน็กนะคะ เขาปรับปรุงนะ ตีหนึ่งถึงหกโมงเช้านะคะ จ่ายค่าสมัครสอบนะคะ ได้ช้าสุดคือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาก่อน สี่ทุ่มนะคะ รับทราบด้วย ทีนี้เราเลือกสายสอบเลย นี่ เลือกอันไหน นสต หรือว่าเป็นพลร่มหญิงนะคะ อันนี้เป็นคฟสองก็คือควบคุมฝูงชน คพสามก็จะเป็นถวายความปลอดภัยนะคะ พลร่มหญิงเหมือนกัน สอสี่ อันนี้จะเป็นดับเพลิงชายนะคะ ปปห้าจะเป็นสันติบาลนะคะ ปปหกจะเป็นกองร้อยน้ำหวาน แล้วก็ ทสเจ็ดจะเป็นตำรวจสื่อสารนะคะ คุณสมบัติพี่ปูทำไว้ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวพี่ปูลองกดดูสักอันหนึ่งให้น้องๆได้ดูกัน สื่อสารดีกว่านะคะ ทสเจ็ด พอกดมาแล้ว นี่หน่วยที่รับมันจะขึ้นมาเลยเนาะ ถ้าทสเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ก็ให้กดถัดไปเลยเนาะ เดี๋ยวพี่ปูลองกดอันอื่นดู ถ้าเป็นนสตนะคะ ให้กดอันแรกเนาะ แล้วก็ให้เลือกภาค นี่ ก็จะมีภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ ภาคห้า ภาคหก ภาคเจ็ด ภาคแปด ภาคเก้า แล้วก็บชนนะคะ อันนี้พี่ลองกดให้ดูนะ มาลองเป็นคฟสองดู อันนี้ก็จะขึ้นไปเลยของตชดนะคะ ใครสมัครอันไหนดูคุณสมบัติให้ดีๆ ถ้าเป็นปปห้านี้จะเป็นสันติบาล แล้วก็ให้กดถัดไปนะคะ พี่ปูลองอันนี้ดูนะ ปปห้านะคะ สันติบาล นี่คือรูปถ่ายนะคะ เป็นแบบนี้ที่ถูกต้องนะคะ หนึ่งนิ้วไม่เกินหกเดือนนะคะ ครอปรูปให้ดีนะ มาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องทำให้ดีแบบนี้เลยนะคะ รูปที่ถูกต้อง ก็บัตรประชาชนก็ครอปให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่ได้นะ ทีนี้เราก็จะอัปโหลดรูปเรากดตัวนี้เลยนะ นี่ อันนี้พี่ปูลองทำให้ดูนะคะ แล้วก็รูปบัตรก็กดที่รูปบัตร พี่ปูทำบัตรไว้ตรงไหน หาไม่เจอ ลองใส่อันนี้ไปก่อน ติ๊งต่างว่าเป็นบัตรนะคะ แต่จริงๆต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ให้กดถัดไปนะคะ ยอมรับด้วยนะ ยอมรับตัวนี้ ก็เข้ามาหน้านี้แล้ว พี่ปูจะไม่กรอกรายละเอียดนะคะ เพราะว่าการสมัครสอบคราวก่อนพี่ปูกรอกรายละเอียดไปแล้ว คลิปมันโดนว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็กรอกให้ครบนะ เดี๋ยวจะดูให้ นี่นะ สายสอบอะไร หน่วยรับอะไร ชื่อนามสกุลนะคะ เพศ สัญชาติ เชื้อชาติ ศาสนา วันเกิด เลขบัตรประจำตัว น้ำหนัก ส่วนสูง เราต้องกรอกเลย นี่คือวุฒิการศึกษา สถานศึกษานะคะ จบที่ไหน จังหวัดอะไร อนุมัติเมื่อไหร่นะคะ วันที่ เกรดเฉลี่ย นี่ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ บุคคลที่สามารถติดต่อได้นะคะ เอส เอ็ม เอส เราจะรับก็ได้ ไม่รับก็ได้นะคะ ถ้ารับก็เพิ่มไปอีก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ให้กดรับรองว่าถูกต้อง นี่ และถึงกดถัดไปนะคะ พี่ปูทำให้ดูแค่นี้นะ ที่เหลือก็น่าจะทำกันได้แล้วนะคะ